พวกคลั่งไคล้ Bitcoin โปรดสังวร ในจำนวน Bitcoin ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ผู้ที่ครองสูงสุด ก็คือนายซาโตชิ ซึ่งไม่รู้เป็นใคร เป็นบุคคลลึกกลุ่มบุคคลลึกลับ ถืออยู่มากที่สุด ถึง หนึ่ง ล้านเหรียญ หรือราวๆ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าคนกลุ่มนี้ครอบครองเป็นอันดับหนึ่ง ยังไม่ได้ปล่อยมือเลยครับ มีอีกส่วนหนึ่งประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นของคนที่ขุด และยังมี Bitcoin ที่มัน loss ไปแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้าน แสดงว่าในตลาดคงไม่ได้มี ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ หายไปแล้ว สามจุดเจ็ด มีบุคคลเนี่ยครับที่ถืออยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษๆของประชากรโลก แปดพัน ล้านเชียวนะครับ แสดงคนถือเหล่านี้นี่เป็นคนส่วนน้อยมาก พวกนี้คงจะครองโลกหรืออย่างไร และมันจะกระจายอำนาจได้อย่างไร ในเมื่อคนส่วนน้อยนิดเท่านั้นเองที่ถือ Bitcoin และมีอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ลบด้วย สามจุดเจ็ด ล้านที่มันหายไปแล้ว มีภาคธุรกิจถือครองอีก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพวกกองทุน อี ที เอฟ เนี่ยนะครับอีก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีรัฐบาลถืออีก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลที่ถือเยอะที่สุดเนี่ยครับก็คือสหรัฐอเมริกานั้นถือเพราะยึดมาจากพวกมิจฉาชีพ พวกนี้ชอบ Bitcoin ครับ ดูสิ Bitcoin ใช้เพื่อการมิจฉาชีพโดยเฉพาะเลยไหมครับ แน่นอนนะครับ เงินก็ใช้เพื่อการนี้ได้ แต่ Bitcoin ที่อยากว่าอ้างว่ามีการคุ้มครองที่ดีที่สุดนะระบบดีที่สุดก็กลับมาใช้กับพวกมิจฉาชีพ และที่เหลือนะครับอีก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยังขุดอยู่ ยังไม่ได้ขุดออกมากำลังขุดกันอยู่ อีกแค่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น เหรียญ แล้วอย่างนี้มันจะเอาไปใช้จ่ายอะไรกันได้ทั่วโลกหรอครับ ไอ้คนที่ถืออยู่เยอะๆ อย่างนายซาโตชิหรือกลุ่มคนนี้เนี่ยครับ ซึ่งอาจจะเหมือนกับเป็นศาสดา ซึ่งไม่ปรากฏตัวตน แล้วหลงงมงายกับเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร สติสตังหายไปไหนหมด หรือเราคิด greedy อย่างเดียวว่าเออเราอยากจะได้ แล้วก็หวังว่าจะได้ทำกำไรราคามันขึ้นไปเรื่อยนะโดยได้กำไรตลอด ถ้าเราคิดอย่างนี้วิบัติแน่ครับ เพราะไม่มีอะไรหรอกครับที่ขึ้นตลอด หรือเราหวังว่าเออพอมันลงเราช้อนซื้อแล้วก็ขายต่อในช่วงราคาขึ้นนะคนที่ฉลาดกว่าเราเนี่ยครับ คนเหนือเมฆกว่าเรามีไม่นานครับ แต่ตายไปแล้วครับ ดังนั้นอย่าไปเชื่อถือไอ้พวกที่บ้าเล่น Bitcoin มากนักนะครับ โปรดใช้สติ อย่าได้ถูกหลอกไปลงทุนอะไรอย่างอื่นที่มีผลตอบแทนแล้วก็มี backup ที่ดี เช่นไม่ว่าจะเป็นหุ้นซึ่งอยู่ที่ performance ของบริษัท หรืออสังหาริมทรัพย์หรืออื่นใดก็ตาม ที่มีมูลค่าแท้จริงดีกว่าครับ